สวัสดียามเช้าจ้าพวกเธอ ตั้งแต่ฉันย้ายกลับบ้านมานี่ พ่อฉันก็พาฉันเฮ็ดเวียกซุมื้อซุเว็นเลยเด้อจ้า เท้าความก่อนเนาะจ้า แต่กี้ฉันอยู่อุดรเด้อจ้า หญิงๆ ฉันอยู่อุดรประมาณ 3 ปีนี่ล่ะ ก่อนที่ฉันสิย้ายไปอยู่อุดร ฉันก็ไปอยู่อังกฤษมาเด้อจ้า อันนี้ก็บ้านเกิดฉันเอง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามจ้า แล้วอันพ่อใหญ่ที่ถือกะต่านี่ก็เป็นคุณพ่อฉันเองนะจ้า พ่อใหญ่ทอ มื้อนี้ฉันกับอีพ่อก็พากันตื่นแต่เช้า บรรยากาศดีหลาย ลาวก็เลยว่า ปะหล่า พ่อสิพาไปเก็บบักม่วงมายัดโบกไว้ให้หลานกินยามเช้า เพิ่นว่า บรรยากาศบ้านเฮาหลังฝนตกก็สิประมาณนี้เลยจ้าทุกคน อุ้ย บรรยากาศดีแฮง มื้อนี้บักม่วงก็หล่นหลายเกินคาดเด้อจ้า ต้นบักม่วงที่ทุกคนเห็นอยู่นี่บ่แม่นต้นบักม่วงพวกฉันเด้อจ้า ต้นบักม่วงยายเฒ่า แต่ว่าอยู่หลังสวนฉันเนาะจ้า ฉันเอิ้นขอลาวแล้วแหละ ฉันขอลาวในใจ ลาวก็บ่อยู่ดอก แต่ว่ายายเพิ่นบ่ขี้ถี่ดอก เพราะว่าฉันมีหยังฉันก็มาแบ่งลาวกินคือกัน ฉันเฮ็ดแนวอยากแนวกินจั่งซี้ ฉันก็เอามาฝากลาวเด้ ฉันย้ายกลับมาอยู่บ้านเกือบ 2 อาทิตย์แล้ว ฉันบ่ทันเห็นยายเฒ่าอยู่แหม จักว่าลาวไปไส ปกติลาวก็สิมาสวนลาวซุมื้อซุมื้อมาเสียหญ้าเนาะ พวกฉันก็ได้บักม่วงหลายเติบเด้ แล้วพ่อฉันก็ถามฉันว่า พอไป พอไป พ่อฉันบอกว่าพอแล้วล่ะพ่อ มันสิหนัก ลาวก็ย่างเก็บเอาคือเก่า ลาวว่าลาวเสียดาย ลาวว่าคันยายเฒ่าบ่มานี่มันก็สิเสียถิ่มเด้ ลาวว่าคันมันตกจั่งซี้มันสิเน่าแหม เบิ่ง ตกมาปีนี้ฉันก็เหลียวหน้าพ่อ พ่อฉันก็เฒ่าแฮงแล้ว สิ 80 ปีแล้วเด้หญิง แต่ว่าลาวแข็งแรงคักเด้อ ลาวเฮ็ดเวียกกุนๆ เด้อ ข้อยสิบอก สิ 80 ปีแล้วก็ได้ ลาวแข็งแรง ฉันบอกลาวว่า พ่อ พอแล้ว พ่อ พอแล้ว เฮาสิย่างกลับบ้านบ่ไหวเด้ มันหนักเติบเด้พ่อใหญ่ ลาวก็ยังไปคุมเก็บคุมกำมาคือเก่าจ้า นี่ล่ะเนาะวิถีคนอีสานบ้านเฮาเนาะ บ่เสียดายก็ว่าสะออน สะออนก็ว่าเสียดายอยู่ พอปานนั้นล่ะ อ้าว บัดเทื่อนี้เต็มตาแล้ว หามซอยกันตัวบัดนี้ เห็นบ่ ถือคนเดียวบ่ได้แล้วเด้เพิ่น ในกะต่าสีชมพูก็เป็นที่เพิ่นเก็บมาไว้เมื่อวานเนาะ มันสิหวานกว่าอันใหม่เด้ นี่ล่ะ เพิ่นก็เลือกเอาในกะต่าสีชมพูเนาะ มาเฮ็ดบ่ายโบกให้หลานเพิ่น เพิ่นก็ล้างสะอาดแล้วล่ะซุคน แต่ฉันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ พี่ชายฉันก็ฝนมีดดวงใหม่มาให้เพิ่น ย้านดวงนั้นบ่เข้าเนาะ พ่อฉันก็ว่าเข้าอยู่ เข้าอยู่ แต่ก็เปลี่ยนให้พ่อคือเก่า เห็นภาพนี้แล้วฉันก็นึกตอนฉันอยู่อังกฤษเนาะ ฉันได้แต่เบิ่งคลิปวิดีโอนี่ล่ะ เพราะว่าฉันคิดฮอดบ้านแล้วฉันก็บ่ได้กินแบบนี้แหม ผู้ใดอยู่เมืองนอกได้เห็นคลิปนี้แล้ว ฉันมั่นใจเลยว่าทุกคนต้องเบิ่งจนจบ เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าทุกคนคิดฮอดบ้านแหม ผู้ใดว่าอยู่หม่องใดสบายใจ อยู่หม่องใดม่วนก็บ่คือบ้านเฮาดอก เพราะว่าเฮาเกิดมาแบบนี้ กินแบบนี้ เฮามีความสุขแบบนี้ แต่ฉันก็ขอเป็นกำลังใจให้คนทำงานอยู่ต่างแดนสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ที่ต้องจากบ้านจากเมืองไปอยู่ไกลพ่อไกลแม่ไกลลูกไกลเต้า โอ้ย ความรู้สึกนี่มันทรมานที่สุดเลยจ้า กะสิเฮ็ดจั่งใดในเมื่อเฮาเลือกเกิดมาบ่ได้ ถ้าเฮาเลือกเกิดได้ เฮาก็สิเกิดเป็นคนรวย ได้อยู่นำครอบนำครัว ได้อยู่นำลูกนำเต้านำพ่อนำแม่เฮาติเนาะ เอา บ่ายโบกใกล้เสร็จแล้วเด้อ สู่ผู้สู่คนมากินนำกันเด้อหญิงๆ พ่อฉันเฮ็ดพู้นน่ะ โอ้ย พ่อใหญ่ สิแล้วง่ายบ่เนาะ ทั้งกินทั้งเฮ็ดนี่เนาะ ห้องนี้ก็คุยกันเว้ากันนำแม่ฉันอยู่เนาะ แม่ฉันก็เพิ่งนึ่งข้าวแล้วเด้ ฮ้อนๆ เลยเด้ แต่ว่าเสียงมันดังเพราะว่าพี่ชายฉันเฮ็ดงานเนาะ เครื่องปั๊มลมแหม มันเสียงดังวือๆ ฉันเลยได้ปิดเสียงไว้ พวกเธอเชื่อบ่ว่าฉันเกือบเซาเล่นคลิปเรียวแล้วเด้ แต่ฉันมาคิดเบิ่ง เอ๊ะ ฉันกลับบ้านมาฉันคือมีพลังได้มีแรงใจแหม ฉันก็เลยว่า เอ้า ลุกขึ้นสู้อีกจักเทื่อเบิ่ง